ไหนอะ นี่ไง เอ้ย ไม่เห็นกู ไม่เห็นกู เฮ้ย อ้าว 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 เว้ย อะไรวะ เอ้า เนี่ย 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 เฮ้ย อ้าว เฮ้ย เฮ้ย อ้าว เอ้า ทำไมไม่เป็นไรวะ เรียกร้อง เฮ้ย เฮ้ย เนี่ย เนี่ย กู เนี่ย เต็มหัว เนี่ย เฮ้ย ไอ้เหี้ย เนี่ย กูยิงอะไรอ่ะ พ่อมึงอ่ะ ไหนอ่ะ เนี่ย หัวหมวกมันไม่แตกเหรอวะ เฮ้ย ไอ้เหี้ย เนี่ย เอ้า อ้าว อะไรวะ ไอ้เหี้ย เนี่ย กูยิงตรงนี้ แล้วเป้ามันก็มาตรงหัว แล้วกูก็ยิงอีกนัดหนึ่ง มันหลบได้เหรอ กูยิง ไหน กูยิงอะไรอ่ะ